เบิ่งดูน้ำนะ มาทำธุรกิจ
โอ้ยเนาะ
สั่ง น้อยๆก็ยังเจ็บปวดนะ ไปยังกับมุกดาคือได้ยินไหสนั่นอยู่ โอ้ เราฮู้จักคือเราชินกับกล้อง <laughs> อัน แม่อาเต้ให้มาถามเบิ่งแบ้ โตเท่าไหร่ โตเถิกน่ะ 3000 โตละ 3000 จูงมาให้พร้อมแล้ว เมือผูกอยู่เฮือน
มื้อนี้
เดี๋ยวนี้แหละ
ครับ ไวว่าแท้ว่า
<laughs> โตละ 3000 เบิ่ง เฮาสิถามเขาเจ้า เขาเจ้าสิเอาอยู่บ่ โทรถามเขาก่อนแป๊บหนึ่ง จูงไปส่ง 3000 แพะพี่น้อง ซื้อแพะตัวละ 3000 ให้แม่อาเต้ แม่อาเต้เพิ่นมาแต่เที่ยวปากเซ เพิ่นสิพาหมู่เพื่อนเพิ่นมากินแต่ว่าเนาะ เพิ่นให้มาเบิ่งให้ สาวซุยก็เลยมาเบิ่งเลย ถือโอกาสถ่ายคลิป บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ บ้านเฮาเอิ้นแบ้ว่ามันคืออีหยังแบ้ แพะหั่นแหละพี่น้อง แพะ หรือว่าแบ้ โธ่ โอ้ย อย่าว่าว่ามันน้อยเด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ มันบ่ได้น้อยได้นี่
ไผว่ามันน้อย มึงมา มึงน่ะว่าโตใหญ่ๆ ยังบ่ได้อันนั้น
โอ้ โธ่
มันได้ซุย
โตบักใหญ่อย่างได้ไหมเท่าน้อย
เออ ไผว่ามันน้อยยังว่า สิว่าโตน้อย 3000 น่ะ มันพอกินสิตายหั่นน่ะ โตบักใหญ่
เปลี่ยนราคาบ่ได้แล้ว จะคือบ่ 3500 ซั่นน่ะ 3,200 ก็ยังขายอยู่
โตบักใหญ่
เออ แน่ เว้าผิดแล้ว ปิ้นบ่ได้แล้ว เจ้าบ่เว้าเผื่อต่อ
จักแล้ว เว้าสำขาย
ขายดอก เออ บ่ต่อบ่หลุด 3,000 ก็คะแนนบ่ต่อลงหั้นนะ พอแหละส่ำนี้ เออ เออ บ่ต่อ บ่ต่อ เบิ่งใกล้คือน้อย เบิ่งใกล้โตบักใหญ่หนึ่ง
มันบ่ได้น้อย ของมันออกมาแล้วมันก็อันนั้นโลดซุย มันบ่ได้ล้าง ปล่อยกินโลด คันมึงเอา 3,000 น่ะ พออันนั้นสิตาย
มี
กูว่าให้มึงเอาก่อน มึงหาบ่เอา
แบ้ตัวเถิกมันซีนเนาะ มันคือแม่
เอาแล้วค่ะบัดนี้
มันใหญ่กว่าตัวนั้นเป็นเท่าใด
ผูกเกี่ยวได้นี่แหละ
มันเลยใหญ่กว่าแม่มันเป็นเท่าใด
ผูกแล้วมึงก็ม่านเนี่ย
มีตัวเดียวนี่ สองตัวนี่แม่จ้ะ
เออ
มันคือบ่ม่านบ่มีสั่ง สั่งมันไปหาเลาะกินหมากม่วงกูเบิดเลยแถวคัน
อาจจะคือบ่ให้มันซ้ำซะนะ
แต่มันซ้ำบ่ซ้ำดอก มันไหลกันอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นมันน่ะ จังมันซ้ำบ่ซ้ำกูก็บ่จัก จูงไปผูกไว้เลย
เอาให้เขาซะเขาจะเอาไปก่อนเออ ถ้าเฮามันสิเฮิง
กูว่าอยู่กูว่าโอ๊ยบัดกูอยากขายแต่บ่มีใครมาถามหรอกว่าเขาก็ว่าเอาบ่ถามกูรำคาญกูว่าไปหากินพี่จังเบิดเลย
ใช้บังคับน้อยนะ
ม่วงกูก็บ่ได้ย่างกูว่า
ตะกี้บ่ใจเพิ่น อยากได้เมียนอยู่พี่น้องแบ่เทิกนี่
เชือกตัวใหม่เนาะมาใส่
แต่ว่าก็คือว่าแหล้วเนาะ ให้เขาเจ้าผู้มีเงินเอาก่อน
ไปผูกไว้
โตตั้งซะ
ให้เขาไว้ให้ลูก
ปวดหัวนะบ่น้ำมามันน่ะ
มันบ่ถือกัน
โอ้ย
สิตาย จูงไปเลย ไปผูกไว้โฮงซีเขาค่ะ เห็นกันอยู่ใส่คอมเมนต์เห่าเป็นฮ้อนนั่นเดียวนี่
ป้าโถมันบ่ได้ตัวน้อยได้เด้อ
ใครว่ามันน้อยแล้วมันลงพอกิน คือมันซ้ำปัญหากันยังกันนะ
แบ้ฮักก็หาเดือน
ได้บางเดือนหนึ่งนี่ได้เนี่ย
เนาะ
โอ้ย เห็นมันฮอดปีเลย เผื่อ 3-4 เดือนไปอีกแห่งก็ใหญ่กว่านี้ซุย เลี้ยงผูกแค่นี้ แล้วโรงเรียนนี่มันบ่ได้ยาก ผูกกินแล้วก็ ตอนเพลแล้วก็กินน้ำ
ข้าวกินเลย
ยา ให้เขาผู้มีเงินเอาก่อนซะ
นั่นสิ เราอาจจะขอให้
ยายแซงบ่มีเวียกก็มาลกกล้าให้ว่า
คอยลกกล้านี่มันมือได้นะหนึ่งอะ คอยลกมือบ่ได้ฮอด 10 มัด ที่นี่ละแข่งแดดนะฮะ ลกกล้าก็บ่เป็นฮอดมัดได้คอยได้ แบแล้วเนาะ
บ่ได้อยาก บ่ได้อยากปานใดนะแบ้นะ คันข่อยซื้อเมี้ยนเนาะ
นี่แฮงใหญ่ มันเป็นพันธุ์ใหญ่
เนาะ ก็ได้
5 เดือนมันเป็นใหญ่ 3,000
ข่อยบ่มีเงินแล้ว อย่าดอก แล้วเจ้าผู้มีเอาก่อน คันข่อยมีข่อยเอาแล้ว ข่อยซื้อเลี้ยงแล้ว คันข่อยมี
โคกสี
ผูกไว้โคกสี ผู้บ่เฒ่า
เอาบ่อย โคกสี โคกสี
แบ้ตัวละ 3,000 พี่น้องเอ้ย ถือว่าใหญ่สมควร เพราะว่าถ้าไปซื้อทางอื่นนี่
เกือบสี่ไปแล้ว
แพงกว่าสาม
ตัวแม่อีกมันมีอันนั้นหลายได้
ส่งทางฮอดแต่สำนีเด้อ
เอาได้มาก่อนได้ไปกว่าแม่ปะกู เอาห้ามมาก่อน เออ จะได้เอามาได้ เออ เมื่อมีเงินมา ได้คุณรับตัวทำ
แม่ ไอ้ละใจอยากได้เมียนตัว3,000น่ะ
นึกว่าให้2,600หนึ่ง พอมึงก็ว่าจริง ว่ามันจะไปกวดว่ามันเจ็บแอว
เล่ากันให้เอาอยู่
โอ้ย
เฮาคือบ่เอาสุดตอนน่ะ
บางหันก็2,000ปลายหนึ่ง
2,600เลยมันจะขายมันอยากไปกวดแอวแอวมันเศร้ามันก็ขึ้นราคาแล้ว
เออ
เจ้าพอซื้อเมียนอยู่สุดตอนน่ะ
2,600นะเออกับป้าคูดนี่ล่ะ
ก็พอได้รุด 4,000อันนี้ขึ้น4,000
เมื่อกี้เฮาว่าสิเอาให้บักโลกบักซื้อ เราอ่ะอัน บันแม่แม่มาบ่ให้ซื้อแม่เดียว แต่แม่เธอตัวเดียวตัวแม่เตี้ยเบ้าในใส่มากินเบิ่น
กับปู
ให้สิเลี้ยงเบิ่งให้เจ้าเฮาก็ยากคันแม่นเฮาอันเงินนั่นนี่เฮาซื้อเอาแล้ว
ไอ้ทำ ปู
อ้าวบาทนี่กูหยอกให้เด้อ
เข้าไปอีกนี่
อาเจ้า
ช่วยด้วย
ค่อยพัดไก่กับไปปักไหล
ออก
ย่องให้แล้วแล้ว
ทงเครื่องแย่คูนพี่น้องยังตั้งสลักแงกอยู่
ยังอยู่น้ำลานอยู่เนาะ
<laughs> สิเมื่อก็คิดค่อยคิดเงียงน้ำร้านดูมานั่งซึ่งสลุงซึ่งลิงอยู่
ย่ำมาในเมื่อลายอยู่เนาะ
เออ
ค่อยน้ำร้านแหละมาให้น้ำร้านอยู่ยอดนี่บอก
ไอ้อีเนี่ย
เอาอันสิไปถอดเอาเอให้
เออ
เออเต้นี่
เพื่อจะไปถอดแอร์ให้เพื่อจะแก่ใส่รถไถเมื่อไหร่
เพิ่นสิเมื่ออยู่
ถอด
เพิ่
นำ
แอร์ได้บ่
นว่า
สิแกใส่รถไถเพิ่นสิเมื่อนำเมื่อนอนอยู่พุ่น
เพิ่นว่า
โอเควะ
ยายคุณน้ำตาไหลเลยพี่น้อง <laughs> เลี้ยงก็แพงไงเนาะยาย
แกรถไอ้ใจก็ได้ แต่รถไอ้ใจก็ได้
แค่ก็ครบแค่บอกจะซื้อดอก
แกกระโดดได้แกได้
<laughs> ยายคุณยายคุณน้ำตาไหลน้ำล้านแล้วบัดนี้ <laughs>
แก
อืม
บ่ฮู้เรื่องหยังดอกไอ้น่ะ
รถตั้งตังตังอยู่ตังตังอยู่ตัง
ไปหู
สิออดสิถอดแอออกนี้จากหน้าเคี้ยวนะ
เพิ่นว่าเออ
มาให้แม่ที่สิมานอนนำแม่
เออ
หมดเมื่อนอนเด้
ยังว่าน่ะแม่คุณบ่ให้แม่บุ้มไปติดแอร์เฮือนแม่คุณน่ะแม่ลูก
ตีเรื่อยๆนะเนาะ
ที่นอนได้แหละบ่แต่แอร์บ่
อืม แพงกันนะป่าเลี้ยงเลย
ตึงตึงตึง
แพงสิจักหยัง
ตึงตึงตึง
เมื่อบ่ป่าบ่อยู่บ่
บ่จักหยังเด้ บ่อยู่ได้
<laughs> ให้อยู่ก็บ่อยู่บ่ป่า
200,000ก็บ่อยู่3 ล้านก็บ่อยู่4 ล้านก็บ่อยู่ ขนาดว่าอยู่หม้องอื่นน่ะเออ อันอยู่ในเฮือนนี่ในเคี้ยวนี่บ่อยู่
อยู่น้ำยาเขียว
<laughs> แพ้ในใจพี่น้องเอ้ยเอาสำนีเลยเนาะพี่น้อง
<laughs> เออ
อืม
เว้าออกพี่น้องเอ้ย คนหักกันแพงกัน
อู้ยมันสิใหม่นี่ไพ่นี่
เออ คนหักกันแพงกันเว้าแต่กันมันก็อย่าเครียดได้พี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม
เออ
เออ
เว้าแล้วก็แล้ว
เออ
ยายเงิง
อิหยัง
<laughs>
ยังจังจังนี่
เดี๋ยวเฮ็ดจะเฮ็ดไพ่นะ ฮะไม่คูณก็สิเมื่อปลาเตะสิอยู่น้ำไผ บ่
เอายังใส่
เตะสิอยู่น้ำไผ
ไอ้ควรออกบ่
ให้มันไหลแมงวันลูกหล่ะ ให้แมงไหลแมงวันให้บักหลาได้
เพิ่นก็สิถามหาเจ้าอยู่บ่เนาะบ่เจ้าป้าเมื่อ
ทางไหน
ถามมันอย่าเฮ็ดโอ้ย
ดี
เอาเถาไหม
ไปซะว่าผู้เรื่องแบ่บักหาม
ไม่เตะใส่
เน่ห้องถ่าเลยอะมันนะ ถ่าจบ
พี่น้องหลายคนเนาะมาถ่ายยุดๆหย่อนๆให้เพิ่นก็สิของใจว่าเป็นหยังน้อยายคูณกับยายเขียวยายคูณก็สิเมื่อ
แม่เท่า แม่ เท่าเอ้ยแม่เลย เท่าเอ้ยแม่
อ่ะ
แม่เท่า
บ่แล้วจังฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่เอ้ย
โดย
เท่าเอ้ยแม่เลย
มีมะคอนี่แซ่บได้นะมะคูน
ถ้าเอื้อยแม่เมื่อแล้วหึ
มือบุญเขาโพนเขาคายเนาะ
เมื่อแล้วบ่ทำแมวนะ บ่ทำแมวเมื่อแล้ว
มาคอ
ยังบ่
โอ้ยละมือตะดน
อันนี้เด้อ
ไอ้ยังก็ยืนฉุบหลุบได้ยินเสียงห้อง
บ่มีไฟว่า
ยังอยู่
ตัว 3,000ตัวบักใหญ่แนมเบิ่งไกลคือน้อยไปเบิ่งไกลๆตัวบักใหญ่
เขา เนี่ย
โอ้ย
คุณดึง
ใหญ่เบะถือ
หาเต็มก้น
เต็มคน
อาเต้กาสิเมื่อน้ำมันไม่ใช่คูนได้พี่น้องเลย
กระแบ
สิไปมางเอาแอร์
มากเอาเอในเคียวมาให้ไม่ใหญ่คูนเลย
โอ้ย เมียคูณเมื่อสิอยู่น้ำไผสิแอบไผเด้
ยัง
น้ำหนักซุย
บายหล่นลูกบายนี่บายบ่นี่มันนี่ขาวๆนี่
ขายไม่บุ้มเมื่อส่งเนาะบักล่ะ
บายนี่ลูกนี่บายขาวๆนี่บ่ไปยังดอกบายหล่นลูกนี่
ไม่บุ้มเมื่อส่งเมื่อคำเด้อ
บายไว้ลูก
มาอันนี้ก็ได้
พี่บายตัวพี่ลูกพี่บายตัวพี่ บายตัวขาวๆมันนี่มาไว้
อันนี้
บายตัวนี้ เดี๋ยวจะมือมันโพงเบ่
เซิร์นมันหอยากไป
ตัวนี้พอ
ตัวนี้ ตัวนี้
<laughs> ลูก
มาแม่น
หูจักเลย
ก็แม่นหั่นแหละ
มันจูดหมูตาย มา
นี่ติ้วได้น้องเจ็บนั่นน่ะ
หมูนี้บ้าจังไง
โอ้เชิญ เอาไปดีจะพา
มาเมมาเมลูกมาเมแบะกัดอ่ะ เขาแบะพี่บ่าไปเมียนนะฮะนะ ไปเมื่อกัดตัวนั้น
มาจับนะเดี๋ยวที่ขาวๆตัดตัวดำๆก็ได้
อียังสีขาวๆนั่นลูกหล่ะ
พยายามมันไหมมือเพิ่น
มันหูจักกันมามาลูกหล่ะมา
แหงอยู่บ่แม่ มันแห้งอยู่บ่
มันห่มได้แต่เช้านี่ มินกะปิ
แห้งอยู่ โธ่ นายถามสี่เถื่อยังบ่ได้ยิน ตาย
นางจอยกินรถเมล์แล้วเนาะ
ใช่เฮ้ย เออขึ้นสูง
นี่
ไปเที่ยวเวียงจันทน์
มาก
มันเอาลงเฟซ
ยังแห้ง
บ่ได้กินเลยส่วนตัว
อีจ้อยหรืออีนาง
จับนี่
จอย
จับมันดำเลยมามาจับ
อืมเพิ่นมาหาสื่อโคมบ่เคยหลาย
มาจับ มาจับนี่มาจับนี่ขั้นเขียว
ชิวจับบังดู
เตะอะไรจับ
ชิวจับบังดู ชิวจับบังดู
บอ อืม นั่นนั่นนั่น อืม